อันยอง
안녕하세요.
<laughs> ก็วันนี้มิ้นจะปั่นกับทันนะคะ จะคอย เมนเทนไม่ให้เหนื่อยเกินไป ให้มีแรงไปขึ้น7 พับแล้วกลับบ้านไหว ก็ตอนนี้ผ่านมาชั่วโมงครึ่งนะ ไม่ได้เปลี่ยนเฟืองเหนื่อยเลย เมื่อกี้ให้กินอินทผลัมไป1 เม็ดค่ะ ก็เดี๋ยวดูกัน เทรนแฟนขึ้นเขานะคะ ค่อยๆ ออกแรงที่ก้น กับหน้าท้องเยอะๆ ถ้าตรงไหนมีกำแพงปูนแบบนี้ มันจะค่อนข้างชันกว่าตรงอื่น กำแพงปูน จอดรอหน่อย ตุ้มเตี้ยมอยู่ตรงนู้น เดินเร็วกว่า เอาจริงๆ ต้องให้กำลังใจถ้าคนเขามาปั่นใหม่ๆ สวัสดีค่ะ ค่อยๆไป <laughs> อันนี้ค่อนข้างชันนะคะ เดี๋ยวเราเอาอินทผลัมจากไร่ลุงทอนนะคะ ให้ทัน ท่าน จะเป็นเอาอันนี้ไปให้ ต้องปั่นตามไปให้อีก รถมา โอเค ฮัลโหล อ่ะ ออกขวานิดนึง โอ้ยเธอ รับครับรับ เอาไหม ถึงเสมิงแล้วเป็นไงบ้าง
ก็โค้ชดีครับ ยังไม่เหนื่อย ไปต่อได้
คือพอกินอินทผลัมแล้วมันช่วยไหม
มีแรงขึ้นมาเลย
ได้น้ำตาลได้คาร์บนะ
อืมใช่
โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อที่7 พับค่ะ ตอนนี้นะคะ ก่อนเราจะขึ้น7 พับ แต่เราชิมอีก1 เม็ด อันนี้เขาไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ มันเลยไม่ค่อยหวาน พี่นนท์ลองไหม
เฮ้ยกินนี่ไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร มันมีคาร์บกับน้ำตาลดี จริงๆมันดีกว่าเจียวอีกนะ
เฮ้ยไม่หวานด้วยกำลังดีเลย
ไม่หวาน สวนลุงทน
ดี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 
สั่งกันได้ค่ะสวนลุงทนจาก8 ริ้ว อินทผลัม โอเคไปกัน ตอนนี้นะคะมันเริ่มพับจริงๆแล้วที่7พับนะคะ เดี๋ยวมิ้นจอดรอทันก่อน โทษทีค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวขึ้นคนเดียว มิ้นกลัวเขาแบบ เมนเทนแรง เรียกก็ไม่ตอบแล้วตอนนี้ รอแป๊บ มาละตอนนี้ พับแรก ไม่ต้องเร่งค่อยๆ ไม่ต้องเร่งเลย ไป พับแล้วพับแล้ว หน่วย service นะ หน่วยกล้าตายน้องทายวาเลนไทน์ <laughs> ถึงแล้วศาลา12
เย้ ชนะแล้ว
เมฆมืดจัง
เอาดู
เมฆมืดจังเลย
อันนี้ วันนี้ทันสามารถปั่น7พับสำเร็จนะคะรอบเสมิงสำเร็จอันนี้คือรางวัล ของคนทำได้
ขอบคุณค่ะ
เนื้อย่าง20ไม้
อย่างเยอะ
อันนี้ผู้ร่วมชะตากรรม
โคตรหนักอะโล
นะคะมาเสมิงค่ะ ตอนนี้ปั่นถึงจากแม่ริมมาถึงศาลา12แล้ว ก่อนกลับบ้าน เติมครีมกันแดดก่อนเดี๋ยวหน้าไหม้
เราก็ท้ายแล้วนะ
เราท้ายสุดยังไงตอนนี้
ท้ายน่าจะท้ายสุดนะคะ
ท้ายแต่
มีอีกเต็มเลย
มีหลงหลงอยู่นิดหน่อย
จริงเหรอ
เราท้ายของ55
แต่กลุ่มเราอะท้ายสุด
แต่
นี่ทาตอนหน้าเปียกเหงื่อ
เป็นเคล็ดลับเหรอ มันจะซึมเข้าเร็ว
เปล่า
โอ้ย
ไม่ใช่ คือ ขนาดหน้าเปียกเหงื่อมันยังทาไม่วอกไง ขากลับแดดร้อนละ ตัวนี้นะคะ หลอดละ 50 ml 139 บาท ทาได้ทั้งหน้าทั้งตัวนะคะ ใครอยากเอาทักมาได้ค่ะ ใช้ตลอดเลย โอเค กลับละ